สวัสดีครับ วันนี้ที่เชียงใหม่ก็หนาวมากเลยนะครับผมอุณหภูมิประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง องศาตื่นมาก็ตื่นเต้นเลยนะ แต่ว่าหน้าหนาวก็มาพร้อมความเป็นไข้หวัดได้นะครับผมก็ให้ทุกท่านดูแลสุขภาพตัวเองกันดีๆเด้อ จริงๆ Call of Duty Vanguard เป็นเกมที่ลุงแมวค่อนข้างลังเลทีเดียวนะครับว่าจะซื้อมาเล่นดีหรือเปล่า พอได้ลองเล่นตอน Alpha ไปนะครับ Champion of the Hill ก็สนุกดี แต่ก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ค่อยมีอะไรใหม่เท่าไหร่ แล้วก็หนำซ้ำนะครับตอน Alpha นะก็รู้สึกว่าฉากหลังเป็น World War ทู นะครับสงครามโลกครั้งที่สองก็เหมือนภาคที่เขาออกมาแล้ว กราฟิกตอนเล่น Multiplayer ลุงแมวก็เฉยๆมากนะ ไม่รู้สึกว่ามันสวยงามอะไรนะ ก็เลยสงสัยอยู่นานนะครับว่าเอ๊ะถอยดีหรือเปล่านะเกมนี้แล้วก็ประกอบกับการที่ซื้อเป็นแบบดิจิตอลแล้วโดนชาร์จราคาด้วยอันนี้อาจจะเป็นประเด็นส่วนตัวนะ ก็เลยทำให้รู้สึกว่า COD ภาคนี้ไม่ซื้อดีไหม จากวันนั้นถึงวันนี้นะครับก็ประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วนะ ก็เลยอยากจะมาแชร์ความรู้สึกนะครับในการเล่น หากคุณกำลังตามหาทีวีเพื่อดูหนังและเล่นเกม ลุงแมวขอแนะนำ Toshiba Regza แซด เจ็ดเจ็ดศูนย์ มาพร้อมกับความละเอียด สี่ เค Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ และ เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง เล่นได้ทั้ง PlayStation สี่ PlayStation ห้า Xbox Nintendo Switch ให้ภาพที่คมชัดลื่นไหลไม่เวียนหัวด้วยชิป Regza Engine สี่ เค Pro Plus หน้าจอแบบ Quantum Dot Color Display ให้สีที่สดใสสบายตา และพลังเสียงที่สะใจ Regza Power Audio Pro Plus เหมือนกับมี soundbar ติดมากับทีวีด้วย ขนาดใหญ่สะใจมีทั้ง ห้าสิบห้า นิ้วและ หกสิบห้า นิ้ว สนใจคลิกลิงก์ที่ใต้วิดีโอได้เลยครับ อันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่วิดีโอรีวิวนะครับ เพราะว่าลุงแมวเนี่ยก็ไม่ได้เล่นโหมดอื่นเลยนะ <laughs> Call of Duty ลุงแมวเล่นอยู่อย่างเดียวนะครับ ก็คือ Multiplayer แล้วก็จะไม่ได้พูดในทำนองที่เป็นรีวิวนะ แต่ว่าจะเป็นสะท้อนความรู้สึกแล้วกันนะครับ ว่าเล่นแล้วเป็นยังไง จำได้ว่าตอนที่เล่นประมาณ สองสาม ชั่วโมงแรกเนี่ยค่อนข้างหงุดหงิดเลยนะ ทั้งความเร็วในการโดนยิงนะครับผมตัว Vanguard เนี่ยเร็วกว่านะ โดนแป๊กๆๆเนี่ยก็ตายละ แล้วก็ลุงแมวใช้ แอล เอ็ม จี เป็นหลักนะครับผม <laughs> ตอนเล่นตอนแรกๆเนี่ยมีหัวร้อนนะ รู้สึกว่าคนทำเนี่ยเขาไม่รัก แอล เอ็ม จี หรือยังไง nerf ปืน แอล เอ็ม จี ของลุงแมวไปเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็คิดว่าปืนหลายๆปืนเนี่ยก็โดน nerf ไปเยอะ สิ่งที่โดดเด่นของภาคนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นพวก Assault Rifle ซึ่งระหว่างเล่นนะก็เล่นไปบ่นไปนะครับ ในช่วงประมาณ สองสาม ชั่วโมงแรก แบบไปยืนใกล้ๆศัตรูเลยอะแล้วแบบว่าเอาปืน แอล เอ็ม จี ยิงแล้วไม่ตายอะ คือในความเป็นจริงมันจะเป็นไปได้ยังไงครับ ยืนระยะประชิดกันขนาดนี้โดน แอล เอ็ม จี ยิงไปสองนัดบางทีไม่ตาย หรือว่าใกล้มากๆ ยิงโดนไหล่โดนหัวไม่ตายอย่างเงี้ย ลุงแมวก็เลยบ่นๆกับคุณแฟนนะครับ ว่านี่มันไม่สมจริงเลยนี่มันตรรกะอะไรกัน คุณแฟนก็บอกว่ามันไม่มีอะไรสมจริงอยู่แล้วแหละ แค่เราโดนยิงแล้วเราไม่ตายรอแป๊บนึงแล้วก็ฟื้นพลังมาได้เนี่ย อันนี้มันก็ไม่สมจริงละ เออมันก็จริงนะ แต่เอาเป็นว่าถ้าใครคุ้นเคยนะ จากกฎของปืนประเภทต่างๆนะ แอล เอ็ม จี Assault เอส เอ็ม จี ถ้ามาเล่นภาคใหม่เนี่ยก็ต้องปรับตัวกันนิดนึง คือความแรงของปืนต่างๆเนี่ยเขาปรับจูนประมาณนึงนะ พวก Damage เขาอยากให้มัน balance แหละรู้สึกได้ ไม่งั้นสาย แอล เอ็ม จี นะก็บอกเดียวเที่ยวทั่วไทยนะก็อาจจะไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่ เพราะนั้นนะครับในช่วง สองสาม ชั่วโมงแรกเนี่ยโอ้ค่อนข้างเป็นการปรับตัวมหาศาลเลยนะ แจกคิวกระจุยนะครับ ผมโดนยิงเละเทะไปหมด แต่ว่าในขณะเดียวกันนะ ก็น่าสนใจมากว่ามันก็ไม่ทำให้ลุงแมวหัวร้อนถึงขนาดเลิกเล่นไปนะ มันสนุกมากๆเลยนะครับ มันเหมือนกับเรียนรู้เรื่องเดิมนะครับในกฎใหม่ๆ แล้วก็จากวันนั้นถึงวันนี้นะครับผ่านมานะเกม Call of Duty Vanguard เนี่ยก็เป็นเกมที่พอลุงแมวเปิดมาเล่นบางทีก็คิดว่าจะเล่นสักชั่วโมงเดียว แล้วก็ทำไม่ได้นะครับ มันเป็นเกมที่เล่นแล้วก็ติดลมมากๆ อย่างเมื่อคืนนะครับลุงแมวเปิดมานะก็คิดว่าจะเล่นสักชั่วโมง แล้วก็เกิดอาการแบบว่าขออีกแมตช์หน้า แล้วพอเล่นจบไปรู้สึกว่าขออีกแมตช์หน้า แล้วก็วนไปเรื่อยๆแบบนี้มันติดเลยนะครับ แล้วลุงแมวก็กดซื้อ Battle Pass ไปแล้วนะ ทั้งๆที่มันยังไม่ออกเลยนะ เป็น Pre-Season อยู่เลย โดยในภาคนี้นะครับ ใครชอบโมปืนนะ โอ้โห ปืนเนี่ยเขามีให้โมหลายตำแหน่งมากๆ แล้วก็ไม่ได้มีข้อจำกัดนะว่าโมได้กี่ส่วนยังไงนะครับ ก็คือ mod ได้เต็มที่เลย แล้วก็มาพร้อมกับตัว Field Upgrade นะครับ ที่เราสามารถเลือกได้นะ ก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นความสามารถเสริม อย่างเช่นของลุงแมวเองเนี่ย ก็เอาเป็นโล่กำบังชั่วคราว ที่พอเราเล่นในเกมนะครับ ก็ไม่สามารถใช้ได้ตลอดนะ ก็ต้องรอมันชาร์จสักแป๊บหนึ่ง แล้วพอมันเต็มนะครับ เราถึงเปิดใช้ ซึ่งก็สนุกมากเลยนะครับ เอาไปเล่นพวก Capture พวกเกมโหมดแบบ Hard Point หรือว่า Domination เนี่ย ก็สนุกเลยนะครับ วิ่งไปแล้วก็เอาตัวโล่เนี่ยกางขึ้นมานะ แล้วก็นอนหมอบ แล้วก็เอา แอล เอ็ม จี ค่อยๆยิงไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมีพวก Kill Streak นะครับ เลือกได้นะว่าถ้าเกิดเราสังหารศัตรูนะครับ ไปกี่คนเราจะสามารถปลดล็อกพลังพิเศษได้ แล้วก็ยังมี perk อีกมากมายให้เลือกสรรนะครับ ก็ปลดล็อกไปตามเลเวล แล้วก็ยังมีโอเปอเรเตอร์นะ ก็คือเป็นตัวละคร character ต่างๆ ที่ไม่ได้แตกต่างกันแค่หน้าตา แต่ว่ายังส่งผลนะครับ ต่อพวกเลเวล แล้วก็การปลดล็อกอาวุธต่างๆนะครับ อย่างเช่นปัจจุบันที่ลุงแมวใช้อยู่ก็คือน้องผู้หญิงคนเยอรมันคนนี้นะครับ เธอเป็นสาย แอล เอ็ม จี ถ้าใช้น้องคนนี้เนี่ยก็จะได้ผลประโยชน์มากกว่านะ ไปใช้ตัวละครตัวอื่น แต่ถ้าเกิดเราปลดล็อกน้องคนนี้หมดแล้วนะครับ เราอาจจะเปลี่ยนตัวไปเรื่อยๆก็ได้เหมือนกัน โหมดที่ให้มาก็มีเยอะมากนะครับ ครบครันนะ แต่ว่าโหมดอันใหม่ที่ลุงแมวชอบมากนะครับ ก็คือมันเป็นคล้ายๆ Hard Point ที่เคลื่อนไปเรื่อยๆนะ เพลิดเพลินนะครับ สนุกแล้วก็วุ่นวายสุดๆเลยนะ ไอจุดเนี่ยมันก็จะเคลื่อนไปเรื่อยๆนะ เราก็ต้องทุ่มทรัพยากรทั้งหมดนะ ชีวิตทั้งหมดนะครับ เพื่อไปอยู่ในจุดนี้นะครับ ที่มันเลื่อนไปตามแผนที่ เป็นโหมดใหม่ที่ลุงแมวคิดว่าสนุกมากๆเลยนะอ้อแล้วก็การแบ่งโหมดเกมนะครับ การเลือก multiplayer เนี่ย เดี๋ยวนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับวิธีการซอสนะ วิธีการแบ่งกลุ่มแบบใหม่ ก็คือจะมีประมาณ สาม ความเร็วนะครับ ก็คือใครชอบเกมเร็วเข้าไปยิงกันเละเทะนะ ก็ปรับเป็นสุดเลยนะครับ แบบลุงแมวเนี่ยก็ปรับสุดเหมือนกัน เข้าไปคุณไม่ต้องรอนานนะครับ ได้ยิงหรือโดนยิงแน่นอนนะอลหม่านระเบิดลงตูมตามคนเล่นกันเยอะมาก แต่ถ้าเกิดคุณอยากเป็นสายกลยุทธ์นะครับ อยากจะเงียบๆช้าๆหน่อยเนี่ย ก็มีจังหวะแบบนั้นให้เลือกด้วย ก็ดีเลยนะครับ เป็นการปรับนะ การเล่น multiplayer แบบว่าไม่ได้เอาตัวโหมดของเกมนะ มาให้เราเลือกนะครับ แต่ว่าเลือกตามจังหวะของการเล่นมากกว่า ซึ่งมันทำให้ลุงแมวเนี่ยได้เล่นโหมดอื่นๆนะครับ ซึ่งปกติลุงแมวไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ด้วยนะ ส่วนใหญ่ที่ลุงแมวเจอนะครับ ถ้าปรับแบบเร็วสุดเนี่ยมันก็จะวนไประหว่างพวก hard point ใช่ไหมครับ แล้วก็ hard point ที่เคลื่อนไปรอบแผนที่ Team Deathmatch นะ มี Domination นะครับ แล้วก็มี Kill Confirm ด้วย คือคล้ายๆกับว่า COD ภาคนี้ครับเขาเหมือนกับปรับมานะ ให้ COD เนี่ยสามารถเข้าได้กับทุกคน ถ้าคุณเล่นเกมช้า ก็มีโหมดเกมช้าให้คุณเล่นนะครับ ถ้าคุณเล่นแบบเร็ว แอคชั่นรุนแรงก็มีมาให้คุณเล่นเหมือนกัน ส่วนเรื่องกราฟิกนะครับ ก็รู้สึกเฉยๆ อันนี้คือพูดในแง่ multiplayer นะครับ ไม่ได้พูดถึง single player นะ ก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้สวยงามอะไรมากนะครับ แต่มันก็ไม่ได้แย่ ก็โอเคนะครับ ตามมาตรฐานของ Call of Duty ลุงแมวน่าจะใช้เวลากับเกมนี้ไปน่าจะประมาณ ยี่สิบ กว่าชั่วโมงน่าจะได้นะครับ ก็เรียกได้ว่าคุ้มแหละ แค่ซื้อมานะครับ แล้วก็เวลาอาทิตย์กว่าเล่นไป ยี่สิบ ชั่วโมงนี้ ก็ถือว่าเยอะแล้วนะสำหรับลุงแมวนะ คือ COD ภาคเนี้ยนะครับ มันอาจจะไม่ได้เป็นภาคที่มีอะไรใหม่นะ มานำเสนอนะครับ ก็คือของเก่าหมดเลยนะครับ ไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นในแง่ว่าถ้าใครอยากจะหาประสบการณ์ใหม่ คือก็เป็น COD ที่เรารู้จักนะครับ แต่ว่าอาจจะเรียกได้ว่า customizable นะ สามารถจัดการตามความชอบของเราได้มากขึ้น แล้วก็แน่นอนนะ ยังคงความเป็น COD นะครับ ถ้าใครชอบ เอฟ พี เอส COD ก็ติดอยู่แล้วนะครับ เล่นก็ติดหนึบนะ จริงๆ ซื้อมาเกมเดียวเล่นทั้งปีก็ยังได้ นี่ยังไม่รวมตัว Single Player นะครับ ที่เขาว่ากันว่าใช้เวลาประมาณ ห้า ชั่วโมง ก็จะเล่นจนจบนะ ซึ่งก็ดีนะครับ ไม่นานเกินไป แล้วก็คงระเบิดตูมตามแอคชั่นสะใจอยู่แล้วนะ แล้วก็ยังมีโหมดซอมบี้ด้วย ก็เรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับผมลุงแมวก็ดีใจนะที่ลุงแมวได้ซื้อเกมนี้มา หลังจากตอนแรกที่ลังเลว่าเอ๊ะถอยดีหรือเปล่า ถ้าคุณชอบ COD นะครับ แล้วก็หาเกมในวันหยุดปลายปีที่จะมาถึงนะ ลุงแมวเชียร์เลย ลุงแมวมั่นใจว่ายังไงคุณก็เพลิดเพลินกับมันแน่ๆครับ หน้าหนาวมาแล้วนะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยช่วงนี้นะ เหมาะกับการไปเที่ยว แต่ว่าถ้าจะไปไหนก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับผมลุงแมวเป็นห่วงทุกท่านนะ บรรยากาศที่บ้านของทุกท่านเป็นยังไงบ้างครับ อุณหภูมิหนาวไหม คิดว่ามันจะอยู่ไปได้กับเรานานแค่ไหน อัปเดตทักทายกันมาเพลินๆได้นะครับ ว่าคุณอยู่จังหวัดอะไรแล้วก็อุณหภูมิเท่าไหร่ ขอให้มีความสุขมากๆครับ ลุงแมวไปแล้วนะ สวัสดีครับ